นี่นะคะเราก็ถึงบ้านย่าเราแล้วนะคะ ก็ เราขอไม่รีวิวบ้านย่าแล้วกันนะคะ เราจะขอไปรีวิวสวนของบ้านย่าแทนนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นทางเข้ามาชมสวนนะคะ แล้วหลังจากเดินไปตรงแถวๆนู้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านย่าแล้วนะนี่ก็เป็นบันไดนะคะ ถ้าขึ้นไปชมวิวก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ค่ะ บ้านย่าแล้วนะคะ ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ เออมีต้นไม้หลากหลายนานาชนิดนะ อันนี้ก็เป็นโขดหินให้เดินตามทางไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีต้นไม้อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นที่นั่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเหล็กที่อากงอาม่าเราเก็บสะสมไว้นะคะ นี่ค่ะตัวบ้านนะ นี่ค่ะ คืออันนี้ตอนเรามาแรกๆนะคะ เราก็มีเพื่อนมาหาเราเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะสวนบ้านย่าเรา สวยมากนะคะร่มรื่น นี่นะคะ บ้านย่าเราก็เลี้ยงไก่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไก่เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีโขดหินให้เล่นด้วยนะ ให้เรามากระโดดโลดเต้น นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะ การมาเที่ยวบ้านย่าของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ